สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมอาสาลิโก เหรียญนี้เป็นเหรียญ บูชาครูนะครับ บูชาครู ห้าสิบเก้าครับ ครับ ออกที่ วัด วัด วัดป่าหวายนะครับวัดป่าหวาย หลวงพ่อรัตน์นะครับวัดป่าหวายอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับผมเป็นแพ็คคู่นะครับคู่ประมาณนี้ครับ ก็คู่เงิน กับทองนะครับ ทองฝาบาทครับ สามกษัตริย์ไม่ใช่สามกษัตริย์นะ ก็ รูปท่านก็จะ เป็น ทองฝาบาทนี่เป็น เงินนะครับ ก็ ไม่ได้ลงยานะครับ อย่าดูเหรียญชุดนี้นะมีสองชุดนะครับผม ด้านหลังก็ แกะไม่ได้ แกะได้ไหม พันซีลไว้ ประมาณนี้นะครับผมข้างหลัง สวยงาม ก็สะสมไว้ครับผม เก็บไว้เพื่ออนาคตนะครับ หมายเลขโค้ดก็ตัวเดียวกันนะ สองห้าห้าหก สองห้าห้าหกนะครับผม ครับ ชุดนี้ก็จองมาสองชุดนะครับผม สามศูนย์ ศูนย์ห้า สามศูนย์สี่เจ็ด นะอันนี้โค้ดไม่ตรงกัน ครับ สำหรับท่านที่ ติดตามก็ อย่าลืมกด ไลค์นะครับผมคลิปหน้าจะหาหลวงปู่ มาให้ท่านรับชมอีกครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ